ร้องเพลงเลยฮะ ภาพนี่แบบ เกินความคาดหมายฮะ <laughs> มีเหลี่ยมมุมบ้างนะฮะ ไม่ได้สนใจเลยฮะ ภาพจะยังไงก็ได้ฮะ เพลงภาคนี้โหยหวนน่าดูครับ ชอบบรรยากาศแบบนี้มากฮะ มัน ฟินมากครับ ขี่หมาในหมู่บ้านได้ด้วยนะฮะ โอ้ ลงเลาะอาวุธ ร้านค้า อาหารภาคนี้จะเป็นเขาเรียกว่าดังโง่หรือเปล่าฮะ <laughs> โอ้โห มีปั่นคอปเตอร์ไม้ไผ่ฮะ ให้อาหารนก ภาคนี้เราได้เห็นปลาแล้วนะ ตกขึ้นมาเป็นยังไง โอ้โห มันยิงใยในหมู่บ้านได้ด้วยนะฮะเนี่ย เห็นผมตู้จริงๆผมดูไปแล้วนะ อันนี้เข้าโหมดล่าแล้วฮะ โหมดล่านี่ดูไปหลายคลิปแล้ว ก็เหมือนเดิมฮะ นี่ฮะ เป็นการออกแบบมอนที่อุบาทมากเลยนะ ส่วนตัวผมนะ มันตัวหาเหวอะไรวะเนี่ย มัน สัตว์สปีชีส์อะไรวะ อันนี้ตัวเดิมนะฮะ มีตัวไม่เคยเห็นมาก่อนนะผม มีท่าไวบัคของ Heavy Bowgun ไวบัคของ Sweet Axe ตัวนี้ผมชอบอ่ะ ชอบอะไรที่มันเป็นลิงลิงอ่ะ เสียงแบบนี้แม่งเหมือนนากานะนากาสายฟ้าอาจจะ
I think it's time
เป็นได้ฮะ
we paid a visit to the stronghold.
เพราะภาคก่อนเนี่ย
We have to protect the village.
แม่งมีนากาล่องหนนากาพิษอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ไม่ใช่ภาคเจนยูนะ ภาคก่อนๆนั้นอะ
A huge pack of monsters in a giant stampede.
อันนี้เป็นแรมเพจ
They attacked the village in a frenzied rage.
เหมือนเกม Tower Defense เหรอวะ แม่งแบบยิงป้อมปืน อ่ะดูดิ
Nobody knows why this happens, but it came close to wiping out our village last time.
<laughs> เรา ดูผมตลกฉากนี้มากนะ ดูดิ
All of us,
เหมือนโดนไล่
everyone in Kamura, we've all been training for this moment for our entire lives.
มา อันนี้น้องคู่แฝดนะครับ คนหนึ่ง2โบย คน หนึ่ง1 โบ
We need you to protect Kamura Village.
ปีนี้จุด protect หมู่บ้านนะฮะ อันนี้แมกนามาโลฮะ ภาพหมีมา เป็นไงฮะ ทุกคนน่าจะได้ดูหมดแล้วนะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมดูแล้วผมรู้สึกฟินมากเลยนะ ที่จะได้เล่นภาคใหม่ จริงๆสักทีนะ เพราะปกติเนี่ย ฝั่งเราเนี่ย ส่วนมากจะเล่นฝั่ง US ใช่ไหม แล้วก็จะได้เล่นต่อจากเขาอะแบบ เขาถลุงไปหมดแล้ว เรียกว่า spoil เราหมดแล้วอะเราก็เล่นตามแผนเขาเลยนะฮะ แต่อันเนี้ยคือแบบ เราได้แบบคลำไปด้วยกัน มันได้ feel แบบ RPG นะสำหรับผมนะ <laughs> ปกตินี่เล่นเกมเหมือนเปิดบทสรุปตลอดเลยนะมอนฮันเพราะ ญี่ปุ่นเขานำเราไปก่อน1 ปีตลอดนะฮะ นี่พอได้เล่นพร้อมกันแล้วรู้สึกโอเคมากเลยฮะ ผมตลกตรงฉาก Rampage มากเลยนะ มันแบบ ไอ้พวกนั้นมันเหมือนมันวิ่งมาทำไม แล้วมันเป็นมอนที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยนะ <laughs> หน้าตาหูตาตั้งมาเลยอ่ะแบบ แล้วก็ กราฟิกในเกมนี่ผมแบบ ชอบมากนะฮะ แนวนี้แบบมันดูเป็นมอนฮันมอนฮันแบบแม็กมอนฮันจริงๆอ่ะ แบบไม่ได้เป็นอยากจะ blame ภาค World นะแต่แบบภาค World มันเหมือนเกมอื่นอ่ะ เหมือนเขาแตกออกไปเป็น ซีรีส์อื่นอ่ะ แต่ล่ามอนเหมือนกัน แต่นี่คือแบบดูดิ มันมีความเป็นมอนฮันนะแบบว่า เนี่ยอะไรแบบเนี้ย
We paid a visit to the stronghold.
ความเป็นแบบญี่ปุ่นนะฮะ มีแบบ
We have to protect the village.
ความฟุ้งฟริ้งอ่ะ อาจจะไม่ใช่มอนฮันแบบ
A huge pack of monsters in a giant stampede.
เดิม ภาคแรกนะ แต่มันเป็นแบบภาคกลางๆท้ายๆเนี่ย มันจะออกกลิ่นแบบนี้แบบ
They attack the village in a frenzied rage.
ที่ผมทันเล่นนะ แบบโอ้โห
Nobody knows why this happens, but it came close to wiping out our village last time.
ดี มากฮะ กับมอนที่หน้าตาประหลาด ประหลาด
All of us,
เข้าไปทุกทีนะฮะ
everyone in Kamura, we've all been training for this moment for our entire lives.
แต่อย่างว่าภาค นี้เขา เป็น ธีม แบบอสูรนะ
We need you to protect Kamura Village.
แบบตัวสัตว์ ประหลาดอะ ตัวอย่างนี้เขาก็แพมแบบ ค่าไวบัคมาให้เราเพิ่มเรื่อยๆนะฮะ
Don't miss out!
เอาละฮะ ก็เป็นแบบดูไปบ่นไปนะฮะ ไม่มีสาระอะไรทั้งสิ้นนะฮะ คลิปนี้ บ่นแค่นี้แหละฮะ ไปก่อนแล้วกันครับ